สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมนั่งอยู่บนรถสองแถว กำลังข้ามสะพานข้ามคลองหนองคล้า ด้านหน้าก็เป็นโครงการก่อสร้างทางยกระดับ ถนนอ่อนนุชลาดกระบัง แนวก่อสร้างก็อยู่บริเวณเกาะกลางถนน โครงการก่อสร้างทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบัง ก่อสร้างเป็นทางยกระดับคอนกรีตเสริมเหล็กความยาว สองพันสองร้อย เมตร ขนาด สี่ ช่องจราจร ทั้งไปและกลับ ในแนวเกาะกลางถนนลาดกระบัง และถนนหลวงเพ่ง ระยะทางรวม สามจุดเก้า กิโลเมตร ก็มีจุดเริ่มต้นบริเวณสะพานข้ามคลองหนองคล้า ใกล้กับซอยลาดกระบัง เก้าทับเจ็ด สร้างเป็นทางยกระดับ ข้ามทางเข้าถนนฉลองกรุง ข้ามสะพานคลองหัวตะเข้ เข้าแนวเกาะกลางถนนหลวงเพ่ง ผ่านวัดพลมานีย์ และจะลดระดับลงไปสิ้นสุดโครงการที่บริเวณหน้าสำนักงานการประปานครหลวงสาขาสุวรรณภูมิ สำหรับงบประมาณการก่อสร้าง อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทเศษ ก็มีการแก้ไขสัญญาก่อสร้าง ถึงสองครั้ง ล่าสุดนะครับกำหนดแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากมีการแก้ไขสองครั้ง สิ้นสุดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากเลยตรงนี้ไปนะครับ ก็จะมีการ เสียค่าปรับเลยนะสำหรับผู้รับเหมา ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างวางชิ้นส่วนสะพานยกระดับ สำหรับความคืบหน้าเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานทำได้ร้อยละ ห้าสิบสองจุดหนึ่งหก ที่ผ่านมา ก็มีผู้ให้ความคิดเห็นว่าโครงการนี้มีการก่อสร้างที่ล่าช้าอย่างมาก รูปแบบก็เป็นการก่อสร้างทางยกระดับ คอนกรีตเสริมเหล็กบนถนนอ่อนนุชลาดกระบังขนาดสี่ช่องจราจรหนึ่งแห่ง และงานก่อสร้างปรับปรุงสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กข้ามคลองหนองปรืออีกหนึ่งแห่ง ระยะทางทั้งโครงการประมาณ สามพันห้าร้อย เมตร มีการก่อสร้างระบบระบายน้ำ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบจราจรสงเคราะห์ และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สำหรับผู้รับจ้างก็คือกิจการร่วมค้าธาราวัญ -นภา โครงการทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบัง เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลา สิบแปดนาฬิกา ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ ทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบัง ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างได้เกิดพังถล่มลงมา ได้ได้ทับรถของประชาชนที่สัญจรอยู่ รวมถึงคนงานก่อสร้างเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณปั๊มน้ำมันปตท.สาขาถนนหลวงเพ่ง ไปจนถึงบริเวณด้านหน้าสรรพสินค้าโลตัสสาขาลาดกระบัง ก็เป็นเส้นทางขาเข้ามุ่งหน้าไปทางสนามบินสุวรรณภูมิ โดยสิ่งที่ถล่มลงมานะครับ ก็เป็นเสาตอหม้อ แล้วก็ตัวคานรับน้ำหนักของตัวถนน จากเหตุการณ์นี้ก็สร้างความเสียหายเป็นจำนวนมากเลย ซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกเศษปูนถล่มลงมานะครับ สิบสาม ราย และเสียชีวิตอีก สอง รายโครงการก่อสร้างสะพานยกระดับอ่อนนุชลาดกระบัง เมื่องานก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ก็จะช่วยแบ่งเบาการจราจรที่คับคั่งบนถนนอ่อนนุชและถนนลาดกระบัง เนื่องจากมีการขยายตัวของชุมชนที่อยู่อาศัยบริเวณดังกล่าว นอกจากนี้ยังเป็นเส้นทางเดินรถบรรทุก ขนส่งสินค้าทำให้ปริมาณรถมาก และมีปัญหาการจราจรติดขัดตลอดทั้งวันตอนนี้ผมมายืนอยู่บนสะพานลอยหน้าโรงพยาบาลลาดกระบัง แถวๆซอยลาดกระบัง สิบห้า งานก่อสร้างก็มีการติดตั้งชิ้นส่วนสะพานคืบหน้าไปมากแล้ว ก็อยู่สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานก่อสร้างก็เป็นช่วงการวางชิ้นส่วนพื้นสะพานนะครับด้านที่ผมยืนอยู่ รถก็จะมุ่งหน้าไปทางคลองหัวตะเข้การจราจรช่วงกลางวันนะครับ ก็พอไปได้นะ แต่ว่าช่วงเย็นๆก็มีติดขัดนะครับ ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะเริ่มมีการวางชิ้นส่วนสะพาน ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณแถวซอยลาดกระบัง สิบห้าทับหนึ่ง นะครับ ด้านซ้ายของผมก็จะเป็นคลองหัวตะเข้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพอแค่นี้ก่อนนะ แต่ว่างานก่อสร้างนะครับ ยังมียาว ข้ามคลองหัวตะเข้ไปนะครับ จนไปถึงแถวการประปานครหลวง เพราะว่าถ่ายคลิปมาก็ประมาณร่วมสองกิโลแล้วนะครับ ยังไงแล้วมีความคืบหน้าจะมาอัปเดตโครงการทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ